เมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สี่ โครงการ ประกอบด้วย โครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ห้าพัน รูป ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการหน่อแก้วเปรียญธรรมรุ่นที่ สิบสาม โครงการสามเณรยุวธรรมทายาทรุ่นที่ สามสิบสาม และโครงการมัชฌิมธรรมทายาทรุ่นที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งนาคยุวธรรมทายาทพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพผู้สนับสนุนโครงการ และคณะผู้ปกครองได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์พระพุทธเจ้าหนึ่งล้านพระองค์ ก่อนที่จะประกอบพิธีวันทาเจดีย์ด้วยจิตที่ผ่องใส ส่วนภาคสายได้ประกอบพิธีขอขมาผู้ปกครอง ณ บ้านแก้วเรือนทอง คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย เพื่อขออโหสิกรรมในสิ่งที่เคยทำผิดพลาด ต่อคุณพ่อคุณแม่และญาติมิตร จากนั้นนาคยุวธรรมทายาทได้น้อมรับผ้าไตรจากผู้ปกครอง ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติ ก่อนที่จะประกอบพิธีบรรพชาสามเณร โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นพระอุปัชฌาย์ โดยท่านได้เมตตาให้โอวาทมูลกรรมฐาน แก่นาคธรรมทายาท เพื่อประคองจิตให้สูงขึ้นจากเพศฆราวาส เป็นสมณะ ผู้ถึงพร้อมด้วยศีลาจารวัตรอันงดงาม พร้อมที่จะคล้องอังสะ เปลี่ยนผ้าข่มครองเป็นผ้ากาสาวพัสคือผ้าเหลือง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นพระภิกษุและสามเณรในพระพุทธศาสนา ผู้ถึงพร้อมด้วยสรณคมและศีลอันงดงาม สำหรับโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ทุกโครงการที่ทางวัดพระธรรมกายได้จัดขึ้น เพื่อต้องการให้เยาวชนได้ใช้เวลาช่วงปิดภาคเรียน ให้เป็นประโยชน์ด้วยการศึกษาธรรมะ ปลูกฝังให้เยาวชนมีความรัก และศรัทธาในพระพุทธศาสนา มีใจรักในการปฏิบัติธรรม เกิดความรักเคารพในพระรัตนตรัย และสามารถนำความรู้ที่รับระหว่างเข้าร่วมโครงการไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังให้มีความกตัญญูต่อบิดามารดา และผู้มีอุปการะคุณค่ะ